นิดเดียวลูก เก่งมาก ไหวไหมลูกร้องไห้ได้ก็แปลว่ายังพอไหวลูกนิดเดียว นิดเดียวนะ เก่งมาก บาวนี่เตรียมปล่อยตัวแล้วครับ มาชมบาวนี่วิ่งกันในรอบนี้ครับ ไม่ต้องเร็วมากนะบาว แต่พยายามอย่าหยุด เดี๋ยวไปถึงตรงนู้น ระวังเรื่องความเร็วนะลูก สู้สู้ ไปเลย เก่งมากเบา เก่งมาก เหนื่อยสิเหนื่อยอยู่แล้วไป เคลียร์มาด้วยนะอยู่ตรงเส้น ไปเลยเก่งมาก สู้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 
ก็อยู่หัวแถวเลยอ่ะ
ไป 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 ลูกใครเนี่ย
อยู่หัวแถวเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ไม่ต้องเร่งมากนะลูกเดี๋ยวไปเร่งตรงเส้นได้ อีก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 หนึ่งโล ไปเลยเก่งมาก สู้สู้เดี๋ยวพ่อไปดักนะเก่งมากไปเลย บามาแล้ว บามาแล้ว
หกโลสองรอบไปเลี้ยวซ้ายนะครับ
มาแล้วมาแล้วบาว
วิ่งตรงไปมีทั้งหกโลแล้วก็สามโลนะ หกโลรอบสองเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับหกโลรอบสองแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยสามโลเลี้ยวซ้ายเลยครับสามโลเลี้ยวซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
หกโลรอบสองแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลย
เก่งมากลูก อีกนิดเดียวไปเลยไป ไม่ไหวแล้วเหรอหายใจเข้าลึกๆลูก นี่อีกแค่นิดเดียว
สองร้อยเมตร
อย่าเร่งมากอย่าเร่งมากเอ๊ะสองร้อยเมตรอ่ะเบา เบาลงนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้เห็นเส้นชัยก่อน
ตัวตัวใหญ่แล้วค่ะ
ได้หยุดมั้งยัง
ยังเลย
เหรออีกนิดเดียวลูก
ไม่หยุดเลยน่าจะกินน้ำ
นิดเดียวลูกเห็นตรงโค้งไหมตรงโค้งเอง หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้า
ๆนิดเดียวลูก
เก่ง
เก่งมาก
ร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว เห็นได้ยินเสียงตบมือก็ดีใจ
ไหวไหมลูกร้องไห้ได้ก็แปลว่ายังพอไหวลูกนิดเดียว นิดเดียวนะ เก่งมาก
แล้ว ยิ้มนะอย่าลืม ฟินิชแล้ว
ทำได้ลูก ไปสู้ๆเดี๋ยวพ่อวิ่งนำ สู้ๆลูก
ถ่ายรูปต้องมา หายเหนื่อยทันที
นู่น ไปลูกไปโน่นเยี่ยมไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ยิ้ม
เร็วเร็ว นิดเดียวลูก สวัสดี ไปบาไปเลยนิดเดียวลูกสู้ไปเลย ไปเลย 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 เก่งมาก
ด้านนี้เลยค่ะรับเหรียญที่ระลึกนะคะ
คุณไม่เหนื่อยเลยอ่ะอีกรอบไหมฮะ
มาอีกหนึ่งท่านแล้วค่ะโพสท่าได้เลยค่ะ รับเหรียญได้เลยนะคะ
เก่งมาก
รับเหรียญแล้วพี่หมอต้องต้องเข้าไปรับคนแรกของด้วยพี่หมอต้องหมดที่ไหนของเรา
เป็น
เด็กคนที่สองครับ
ไหนดิ
เอาแล้ว
มา เก่งมาก เก่งมาก มา นี่ร้องไห้แล้วอยู่ดีหยุดร้องได้ไงอ่ะ แต่ว่าไหวเพราะยังมีเสียง
เด็กคนที่สอง
เก่งมากเด็กคนที่สอง
เด็กคนที่
ของเลยดิ เฮ้ย
ตัวใหญ่เลยนะ
หายใจเข้าลึกๆลูก เก่งมากเก่งมากจริงๆ